เรื่องของเงินบาทนะคะจะบอกว่าพอเงินบาทแข็งเนี่ยเข้าใจเลยว่าเกษตรกรหรือส่งออกเนี่ยมันมันเป็นปัญหาแน่นอนนะคะก็ทุกคนก็จะมีความกังวลใจ แต่ว่าที่พูดเมื่อกี้คือว่าก็ให้ใช้ข้อดีของในเรื่องเวลาที่บาทแข็งอย่างเช่นการนำเข้าอ่าพอการนำเข้าเนี่ยหรือว่าการเอ่อคืนเงินต่างประเทศหรืออะไรพวกนี้นะคะหรือว่าโครงการไหนที่จะมีการนำเข้าแล้วก็ล็อกล็อกตรงนี้ไว้เพื่อเป็นโอกาสเมื่อบาทแข็งแต่ว่าก็ต้องแก้ปัญหากันต่อไปการคลังก็ต้องคุยกับทางธนาคารแห่งประเทศไทยต่อไป
ว่าแบงก์ชาติเขาส่งสัญญาณเหมือนจะไม่ยอมลดดอกเบี้ยแล้วท่านนายก
ค่ะก็ต้องนี่ถึงบอกว่าต้องคุยกันนะคะก็เออจริงๆก็ได้คุยกับทางรัฐมนตรีไปแล้วด้วยนะคะก็ต้องต้องร่วมมือกันหาทางออกค่ะเพราะว่าเข้าใจ
ท่านนายก
เห็นเห็นรัฐบาลก่อนหน้านี้ท่านนายก
ท่านนายกจะคุยกับผู้ว่าแบงค์ชาติด้วยตัวเองเลยไหมคะ
อ๋อคงให้การคลังคุยจะดีกว่าน่าจะตรงกว่านะคะน่าจะรู้ในรายละเอียดมากกว่า
คือสมัยรัฐบาลคุณเศรษฐานี่เคยให้คุณพิชัยไปคุยกับผู้ว่าแบงค์ชาติแล้วรัฐบาลนี้ท่านนายกได้มอบหมายท่านพิชัยไปคุยแล้วใช่ไหมคะ
จริงๆแล้วคือคือมอบคลังไปนะคะไม่ทราบว่าจะจะจะเป็นทางรัฐมนตรีช่วยก็ได้นะคะแต่ว่าเพราะจริงๆเขามีเนื้อเดียวกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ให้คุยเพื่อหาคำตอบร่วมกันจะได้ช่วยได้
คือเราเราเราคงจะไม่รอรอบประชุมกนงวันที่ สิบหก ตุลาใช่ไหมฮะจะก่อนหน้านั้นไหม
คงคงน่าจะต้องมีการได้พูดคุยกันก่อนนะคะ